หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เคารพรักสุขุสุขคนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่อง วิทูรสายจวดเพชรลำเพลิน Official ครับ กับบรรยากาศอยู่ที่ สถานที่ทำการแสดงค่ำคืนนี้ อยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อบ้านกะลันตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ หรือภาษาเขมรเขาเรียกเสาะกลันบ้านกะลัน วันนี้ เป็นคิวของหมอลำเพชรลำเพลินครับ กับบรรยากาศ กำลังดีครับบ่หนาวบ่ร้อน กำลังพอดีพอดีครับ มา สิพาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆสถานที่ครับ เนี่ยครับ กำลังขึ้น คัดป้ายครับ ทีมไลท์ บริเวณกว้างขวาง พี่น้อง กว้างขวางกว้างขวาง กำลัง sound check check sound เอา มาที่บ้านได้ล่ะ ฮะ บ้านอยู่แถวนี้บ่ มาจากคนล่ะ
โทรศัพท์บ่มีคลื่น
เอาคือวางสัตว์
เงินไหลไหม
โอ้ย
เปิดเครื่องปิดเครื่องอยู่แปดรอบแล้วยังคือเก่าอยู่
แสดงว่าไอ้ ต้องเปลี่ยนเน็ตแล้วสัตว์ เปลี่ยนเน็ตเลย เมื่อคืนก็ได้ข่าวว่าระเบียบทำการแสดงอยู่นี่เนาะ ครับ คนก็หลายอยู่ เต็มหมอกกอกเพิ่นว่าครับ เมื่อนี้เป็นคิวของหมอลำเพชรลำเพลินครับ มาเด้อมาเด้อกำลังใจครับพี่น้องครับ กะลัน กะลัน เนี่ยครับ เดี๋ยวไปซับเช็คกับพร้อมครับ แม่ค้าแม่ขายครับ ว้าสถานที่กว้างขวางครับ สวยงามครับ สวัสดีครับ ครับ ครับผม ทีมงานกล้องครับ พร้อม ครับผม ครับครับ นี่ครับ ทีมงานคุณภาพครับ <laughs> บรรยากาศ โอ้ สถานที่สวยงามครับ ทุกคนครับเอ้ย กว้างขวาง กว้างขวาง เอาเนี่ย โอ้ผู้ใดเนี่ย มาจอบที่หยังอยู่นี่ ฮะ
โอ้พี่น้องรถลงเลยวะ
เอา
โอ้นี่ยังทางกว้างไหม
เฮ็ดหยัง
เอาเลย
โอ
ต้องของกัน้
ฮะ เอาทาไปกินกับป่นดิล่ะซื้อป่นแห้งมา
เอาเนี่ยเนาะ ทั้งยางออกมาซื้อสิเขาในงานหนึ่ง
งานหยัง
อันพอได้นายกกัน
หืม
ถือรถชนตาย
คุณจงกัง
เอา เอา
คือหยังบ่เข้าใจ
บ้านนักการเมืองไหม
หึ
นี่ไหม
เป็นหยัง
ของบ้านฮะ
เป็นหยัง
เพิ่นถือรถรถชน บ้านนี้มันได้สิจ้างเฮาเดือนมกรา สิคุยกับแม่พ่อนหรอ
อ๋อ อืมอืม
ยังบ่ซื้อยังว่าหมันยังว่านี่ล่ะคือเขาว่าไปไปกี่ก็ก็ได้เฮ็ดนี่แหละ
อืม อืม
คนหมัน
อืมอืม
เอาบ่นั้นมา
อืม
ว่าไล่ไล่ถามไอ้ทุน ไอ้ทุนไปกินเหล้า
<laughs>
ได้ซื้อลูกชิ้นมา กินข้างๆก่อน
กำลังเศร้าเช็คครับ
ฮะ
กำลังเศร้าเช็คเช็คซาว
ครับสวัสดีครับ
สถานที่สองสนามฟุตบอลครับ
งานอยู่จะเดินเดียว
นะครับ เป็นเรื่องไงล่ะ
อะไร
โอ้ กินดูนะเดินทางไปกินกับปนเอา
หื คน
คือปนแห้งมากินทั้งรถมาหลอดหนึ่งแล้ว
บัว
ตัว
เอาเลยเอาเลย
สองพันคนไหม
อืมเอาเลยไปกิน
ปาด ตัว ธรรมดาเลยเนี่ย
เอาสิบร้อยพันหมื่นแสนสองแสนนะ
อืม ปาดตัว นี่ครับ อยู่ที่บันกะลัน ตำบลยาง สีขอรภูมิพี่น้อง
ข้างอย่างพี่น้อง สวัสดีครับผมมงคลแก้วครับผม
เบิ่งบรรยากาศครับเนี่ย โอ้สถานที่ครับสุดยอดสุดยอดสวยงาม นี่ครับ จุคนเบิ้นนี่ก็ได้อยู่สองหมื่นครับ <laughs> ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่มากๆครับ สองสนามฟุตบอลครับ ให้เบิ่งทางนอกจักหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัย เอา <laughs> คือยัง ผ่านดิเซยแท้ เนี่ยครับ อ่าเจ้าหน้าที่ครับ อืม สวัสดีครับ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  เนี่ยครับเจ้าหน้าที่มาให้เบิ่งหน้างานครับ เปิดพี่น้อง เนี่ยครับ เชิญเที่ยวงาน ศาลเจ้าพ่อตลาดบ้านกะลันอ๋อวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า วันที่หนึ่งบอย แอน วันที่สองยูกิวันที่สามลำไยวันที่สี่หมอลำลำไยวันเดือนวันที่ห้า หมอลำเพชรลำเบิด หนึ่งถึงห้า อ๋อครับ หางานครับ ซื้อแล้วไม่รับคืน นี่ครับเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมมาเด้อครับ
ค่ะมาเลยค่ะ
<laughs> มาครับมา ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาท เด็กห้าสิบบาทครับ เตรียมพร้อมครับเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมเลยครับ ร้านค้ากันไรครับ สถานที่กว้างครับ แม่ค้าบักหลายเลยครับเดี๋ยวจักหน่อยสิมาไลฟ์สดครับ ให้ชมแม่ค้าแม่ค้าให้ เนี่ยครับ คนครับ อู้ยทางในคุณนะครับ ตอนนี้หกโมงกว่าๆครับ คนก็เริ่มหลายแล้วครับ สถานที่สถานที่โอ้สวยงามครับ เป็นเทื่อแรกของ หมอลำเพชรลำเพลิน เนี่ยครับ จะมีเทื่อสองเทื่อสามเทื่อสี่เทื่อห้าเทื่อหกเทื่อเจ็ดเทื่อแปดพุ่นละเนาะครับ มาเด้อเจ้าภาพเฮา มาจ้างก็งาน เล่นงานไหนก็ให้ได้งานละสองงานกับสองงานกลับเนาะกำลังดี เนี่ยครับ เนี่ยครับ อืม นู่นครับ อู้เวทีเฮาอยู่พุ่นครับ เสียงรถ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝาก พี่น้องกดติดตามช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินนำในเด้อครับผู้ใดท่านได้ติดตามเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผ่านช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลิน Official นะครับเนาะ เพื่อให้ยอดคนติดตามเพิ่มขึ้น จะได้ มีสร้างรายได้เลยเนาะพี่น้องเฮาอย่างใดก็ฝากขอบคุณ พี่น้องเฮาที่กดติดตามและพี่น้องเฮาที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผ่านช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลิน Official ครับ สำหรับคลิปนี้เบื้องแล้วขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง หน้าคือบวมเด้อ หน้านี่อึ้งตึงอยู่ไหม หามองกันหาเหลี่ยมกันครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพบกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจดจดจดจวด